80% ครับ ของคนเสพยาในโลกนี้อยู่ที่ อเมริกา คนอเมริกันเป็นคนที่เสพยาเสพติดมากที่สุดในโลก พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ประกาศอย่างชัดเจนว่า จะจัดการ ปัญหายาเสพติด ให้เสร็จสิ้น อย่างเด็ดขาด ภายใน1 ปีตามที่หาเสียงไว้ แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องอธิบายกับท่านทั้งหลายนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ในต่างประเทศ แต่ผมถือว่า เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือการแถลงข่าวของโฆษก กระทรวงต่างประเทศ ของรัฐบาล สาธารณรัฐ ประชาชนจีนหรือจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ โฆษกกระทรวงต่างประเทศ ของสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้เปิดแถลงอย่างเป็นทางการ และ เรื่องที่แถลงนั้น ก็คือการ โยน อุจจาระทั้งหมด ในเรื่องปัญหายาเสพติดของโลก ให้กับประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่มีการแถลงนั้นมีภาพประกอบ ที่ขึ้นพร้อมการแถลงนั่นคือภาพสังคมอเมริกัน ที่ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ผู้คนที่ติดยาเสพติดไม่มีที่ไป นั่ง หมดอะไรตายอยากอยู่ข้างถนนบางคนนอนบางคน คุยเขี่ยหาอาหารนี่คือสภาพสังคม ที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังความเจริญ ของสหรัฐอเมริกา เรื่องยาเสพติดที่ว่าก็คือการยก เหตุ ตัวเลข ที่ชัดเจน มาอธิบายให้เห็นว่า ปัญหายาเสพติดของโลก ที่มันแก้ไขไม่ได้นี่ก็เพราะสหรัฐอเมริกาเป็นหลุมดำ เป็นบ่อเกิดของปัญหาทั้งหมด ของปัญหายาเสพติดโลก ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในเครือข่าย ของขบวนการผ่านยาเสพติด และจุดหมายปลายทาง ก็คือสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจีนกำลังบอกกับชาวโลกว่าไอ้ที่เราแก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้นี่ เพราะสังคมอเมริกัน เพราะคนอเมริกันคือหลุมดำ เพราะคนอเมริกันคือบ่อเกิดของปัญหาทั้งมวล ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบตัวเลขแล้ว ต้องยอมรับว่าจริงครับ ประชากร ของสหรัฐอเมริกา มีทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ350 ล้านคน ตัวเลขกลมๆ350 ล้านคน คนในโลกนี้ประชากรทั้งโลก มีอยู่ประมาณ 7,000 ล้านคน 350 ล้านคน ซึ่งเป็นประชากรของสหรัฐอเมริกานั้น เปรียบเทียบได้เพียง 5% ของประชากรทั้งโลก สหรัฐอเมริกามีประชากรเพียงแค่ 5% ของประชากรรวมทั้งโลกซึ่งมีอยู่ 7,000 ล้านคน ท่านทั้งหลายครับ แต่สหรัฐอเมริกาหรือคนอเมริกันเนี่ยเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของยาเสพติดโลก ยาเสพติดโลกมากกว่า 80% ทะลักเข้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ประชาชนประชากรชาวอเมริกัน เพียงแค่ 350 ล้านคน 5% ของประชากรโลกเนี่ยเป็นผู้บริโภคเรื่องนี้สูงสุด ดังนั้นการจะยุติขบวนการค้ายาเสพติดของโลกที่มันพัวพันมาตั้งแต่ผลิตอยู่พม่าเสียงสะดุดเลยครับ เสียงจาก Facebook เป็นอย่างไรบ้าง เสียงจาก YouTube สะดุดเหรอครับ อย่างนั้นบอกหน่อยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับขบวนการผลิตยาเสพติด ที่มันแก้ไม่หมดสักที ก็เพราะว่าผู้บริโภค ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลก ผลิตได้เท่าไหร่ก็ส่งไปสหรัฐอเมริกา คนอเมริกันก็ซื้อยาเสพติดกัน บริโภคกัน สนั่นหวั่นไหวไปหมด 80% ของยาเสพติดโลกที่ผลิตได้นั้นน่ะส่งเข้าไปที่สหรัฐอเมริกา ท่านทั้งหลายครับ นี่คือปัญหาไง ทั้งยาบ้า ยาไอโคเคน นี่3ตัวหลักของโลก ส่งไปให้คนอเมริกันได้เสพกันอย่างเปรมปรี ดังนั้นการจะจัดการปัญหายาเสพติดของโลกตั้งแต่แหล่งผลิต นั่นคือต้องไม่มีคนบริโภคครับ ต้องลดจำนวนคนที่บริโภคลง ลดปริมาณของการบริโภคยาเสพติดลง มันถึงจะจัดการปัญหายาเสพติดได้ ถ้าคนอเมริกันยังปรารถนาในการที่จะเสพของเสพติด ต้องการจะเสพไอซ์ต้องการจะเสพโคเคน ต้องการจะเสพยาบ้า โอกาสที่ประเทศในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นไทย พม่า ลาว ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการผลิตยาเสพติดของโลกเนี่ย มันก็หยุดไม่ได้ครับเพราะมันยังมีคนซื้ออยู่ มันยังขายได้อยู่ นี่ไอ้แม่เจ้าออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่น ไต้หวันอย่างเงี้ยก็มีการบริโภคกันแต่มากที่สุด ก็คือสหรัฐอเมริกา 80% ครับ ของคนเสพยาในโลกนี้อยู่ที่ อเมริกา คนอเมริกันเป็นคนที่เสพยาเสพติดมากที่สุดในโลก ดังนั้นต้องบอกไปถึงรัฐบาลอเมริกันนะครับ ถ้าท่านต้องการจะทำให้การค้ายาเสพติดของโลกเนี่ย มันสามารถเบาบางลง ไม่มีผู้เสพผู้เสพน้อยคนมันก็เลิกผลิตไปเองแหละครับมันปราบไม่หมดหรอก แต่มันต้องลดผู้เสพ ผลิตแล้วขายไม่ได้ เหมือนในประเทศไทยตอนนี้ไง มันมีคำล้อเลียนว่า สมาคมผู้ค้ายาบ้า อาเซียนกำลังจะขอให้รัฐบาลไทย เป็นผู้รับประกันราคายาบ้าขั้นต่ำเพราะราคายาบ้ามันตกต่ำเหลือเกินก็คนไม่เสพกันคนไปเสพอย่างอื่น เห็นไหมครับนี่คือการล้อเลียนกันในสังคมพวกเสพยาทั้งหลายวันนี้ ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ จะต้อง กดดันในเรื่องนานาชาติเลยคนอเมริกันจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นพวกมั่วสุมเสพยาทั้งหลายแหล่นะครับถ้าลดได้เนี่ยมันก็จะเป็นการแก้ไขและคลี่คลายปัญหายาเสพติดของโลก